พระธาตุของคุณแม่ชีแก้วแสงล้ำ พระอรหันต์แห่งบ้านคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร วัดป่าวิเวกวัฒนาราม หรือวัดหลวงปู่จาม บ้านห้วยทรายคำชะอี วัดถ้ำนกแอ่น อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร
หลวงตาเพิ่นสำเร็จเป็นพระอรหันต์อยู่วัดดอยธรรมเจดีย์249 2493
2493ก่อนออกเดินทางวันที่ 14 สิงหา ปี 65 และทริปนี้เราจะออกเดินทางประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ และในเช้านี้ผมก็มาแวะกินข้าวข้างทางข้างทุ่งนานะครับ กับข้าวมื้อเช้าของผมก็จะเป็นลาบนะครับ
มีลาบด้วย
กินคาถุงเลยนะครับไปชิวๆกันครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ เราก็กินเสร็จผมก็จะออกเดินทางอีกนะครับ ไปกันครับ ไปกันต่อครับ ไปลุย และในทริปนี้ผมก็หาจาก Google Map นะครับ อยู่ดีๆสถานที่นี้ก็โผล่ขึ้นมา โดยที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มา น่าจะมีอะไรบางอย่าง
วัดป่าภูสร้างแก้วนะครับ วัดป่าห้วยทรายนะครับ วัดป่าผากูดนะครับ ระยะทางก็ ไกลสุดก็ประมาณ4 กิโลนะครับป่ะ ก็จะมีแบบชาวบ้านแบบวิวทิวทัศน์นะครับ ดำนากัน โอเคเราก็จะไปที่วัด แรกเลยนะครับ อีก 1.5 กิโลนะครับ ธรรมชาติมากเลย แก้วนะครับ นี่ไงทางเข้ามา โอเค
เจดีย์คุณแม่ชีแก้ว
วาร์ปเข้าไปครับเดี๋ยวเราจอดรถแถวนี้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเปิดให้เข้าไหม
เจดีย์ศรีไตรรัตนานุสรณ์
โอ้เข้ามาคือ สงบมากอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำชาย เดี๋ยวเราเข้ามาล้างมือก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเข้ามามีโถฉี่ก็มีห้องน้ำนะ
หลังจากที่ผมเดินทางมาประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ ก็มาล้างหน้าล้างตาก่อนครับโอ้ร้อนมากเลยวันนี้ แล้วผมก็เดินออกมาจากห้องน้ำนะครับ เดินออกมาก็จะเป็นรูปปั้นของแม่ชีแก้วนะครับ ก็จะมีประวัติอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นจารึกศิลาจารึกเป็นหินนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้
มีคุณแม่แก้วนะครับ เป็นป้าย ใน วัดนี้ ว้าว ว้าว สวยจัง ล้อมรอบด้วย เป็นแอ่งน้ำดอกบัวสีขาว เราจะเข้าไปในเจดีย์แล้วนะครับ รูปปั้นของแม่ชีนะครับ ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นของเครื่องใช้อะ นี่อาบนวด แอบหมากนะ โอ้น้ำบ้วนปาก หมอนกลม ก็มี พระ แม่ชีแล้วก็หนังสือที่แม่ชีอ่าน อันนี้ผม ไม่เคยเข้ามาไม่เคยมาเลยนะครับที่นี่ โอเคมารอบๆจะเป็นยังไง ก็จะมีประวัติของ เรื่องราว ของแม่ชีนะครับ มันเยอะมากเลยนะ ถ้าใครอยากรู้ก็เสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ก็จะมีประวัติในนั้นอยู่ เราเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ พามาดูคร่าวๆสถานที่ ให้ทุกคนมาสัมผัสจริงๆเลย อาจจะไม่ได้ถ่ายแบบ ให้อ่านชัดๆนะครับ ก็ น่าจะในอินเทอร์เน็ตก็น่าจะมีอยู่ เราออกมาอีกทางหนึ่ง โทษด้วยครับ
ครับ
อ้ายครับไอ้มันมีหม่องใดอีกนะครับหรือว่ามีแค่นี้บ่ครับ ผมอยากไปถ่ายรูปนะครับ
ไอ้มีห้อง หลวงปู่แสนครับบันบะนี่ ไปอีกประมาณ2 กิโล ไปทางนี้ละตรงไปเลย
เป็นวัดบ่ครับ
เป็นวัดเตือน
วัดยังครับ
วัดภูกระโหลน
วัดภูกระโล้น
ไปอยู่ข้างๆทางซ้ายมือ มีป้ายบอกอยู่แล้วอีก2-3 กิโล2 กิโลกว่า ตรงไปเลย แล้วก็มี
วัดป่าภูกระโล้นบ่ครับ
ภูเขากวางนี้ห้วยละโมง เป็นเจดีย์คือกัน
ครับผม
เป็นวัดคือกันอยู่ในภูเลย
อยู่ตรงภูเลย ขึ้นสูงบ่ครับ
ขึ้นสูงมีทางขึ้นไปขึ้นวัดเลย
อ๋อมอไซค์ฮอด
หอด รถยนต์ขึ้นได้
ครับผม
ไปทางเดียวกันนี่ละ ภูกระโล้นภูเขากวางสุดเลยภูเขากวางนะ
ครับ นะครับทุกคน อันนี้คือวัดของแม่ชีแก้วนะครับก็พาทุกคนมาดูวัดแรกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปอีกเรื่อยๆนะครับมีวัดที่ไหนเราจะแวะนะครับอยู่ คำชะอีนะครับผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยว เกือบทุกวัดเลยนะ และคลิปนี้ผมตั้งใจว่าจะเป็นวัดเดียวนะแต่ ก็ มีวัดเยอะมากติดกันสวยๆทั้งนั้นเลยก็จะเป็น รวมทริปนะเที่ยวคำชะอี เที่ยววัดคำชะอีนะครับป่ะ let's go ลุย
แล้วผมก็เดินทางออกมาจากที่วัดแม่ชีแก้วนะครับก็มาถึงวัดของหลวงปู่จามนะครับไม่ถึง1กิโลนะครับติดติดกันเลยครับมีแต่วัดสวยๆนะครับและวันนี้ก็ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสมากครับเมฆสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้ตรงนั้นเป็นตัววัด อู้แต่ทำทางสวยมากเลยนะ กลมๆนี่ก็มีทางลงไปอีก เราลองขึ้นมาดูว่าฐานพระอะไรนะครับ วันนี้ แดด โอเคเลย ท้องฟ้าแจ่มใสเมฆผมแบบ ชอบอย่างนี้มาก เป็นก้อนๆอย่างนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยนะดูดิ โอ้โหขนาดในคลิปยังขนาดนี้ มาดูของจริงจะขนาดไหนนะ ดวงตาจริงๆข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะผมก็จะไปอีกวัดหนึ่งนะ เราก็จะขึ้นมา ตรงฐานพระนะครับ หลวงปู่จาม
ไปกันครับไปเข้าในตัววัดกันครับอันนี้คือไม่ใช่ทางเข้าจริงๆนะครับทางเข้าจริงๆคืออีกทางหนึ่งแต่มันมีหลายทางมากทางเข้าคือทางนี้ก็สวยมากแล้วนะ และเราก็จะมาขึ้นที่ศาลาเหมือนจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
ไปกันไปกัน โอ้ทุกคนสวยมากเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะ มันจัดให้แสดงเลย โอ้ตกใจเลยผมตกใจเลย รูปเหมือนหลวงปู่นะครับ อันนี้เป็น รูปเสมือนนะครับรูปเหมือนหลวงปู่
ถัดมาเราก็จะมาขึ้นพระธาตุนะครับ เป็นพระธาตุเอาไว้เก็บอัฐินะครับเนี่ยอยู่ตรงเสากลางนะครับของพระธาตุ พอเราเดินเข้ามาเราก็จะได้กลิ่นดอกไม้หอมๆนะครับหรือว่า เป็นธูปเทียน ทางวัดก็จะมีให้บริจาคเป็นสแกนแล้วนะครับก็คือไม่มีตู้บริจาคแล้วนะเพราะว่าโควิดนะครับเชื้อโควิดมากับตังนะครับ ก็เป็นสแกนเอาล้ำไปอีกครับ แล้วถัดออกมาจากพระธาตุก็จะเป็นศาลาโบสถ์นะครับเราก็จะลงไปดูกันครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าโบสถ์แล้วนะครับ ลงมาจากเจดีย์แล้วนะ
พอเราเดินเข้ามานะครับก็จะ บรรยากาศก็จะเงียบๆสงบนะครับมีพระพุทธรูปมีหลวงปู่3องค์นะครับตั้งอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่อะไรนะป้ายบังหมดมีพระเล็กๆบังอยู่
โอเคครับ และผมก็ได้สำรวจสถานที่หมดแล้วนะ เราก็จะไปอีก สถานที่หนึ่งครับเป็นอีกวัดหนึ่งอยู่บนภูเขานะครับไม่รู้ว่าข้างทางจะมีให้ผมแวะอีกไหม โอเคครับไปกันครับ Let's go
และแล้วผมก็มาถึงที่วัด ที่ผมตั้งตาที่จะมา ผม search Google Map อยู่ดีๆวัดนี้ก็โผล่ขึ้นมาเด้งขึ้นมา ผมก็เลยดูรูปนะครับมีแต่รูปสวยๆทั้งนั้นเลยเหมือนแบบ ต้องมีอะไรสักอย่างที่ ทำให้ผมแบบอยากมาประมาณแบบ20 กิโลขับมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นสำนักสงฆ์วัดถ้ำนกแอ่นนะครับอยู่ที่คำชะอีนะ เป็นวัดของหลวงตามหาบัวนะครับที่ท่านเคยมาจำพรรษาที่วัดประมาณ3 ปีนะครับ ไปครับไปกันครับเดี๋ยวผมพาไปดูสถานที่ลับๆอีกสถานที่หนึ่งนะครับก็คือวัดถ้ำนกแอ่น อยู่ที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับไป let's go เดี๋ยวผมก็จะจอดรถไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินขึ้นไป วัดก็สูงมากเลยนะครับไปดูวิวข้างบนกัน
จอดรถตรงนี้ก่อน ผมก็ได้ ขึ้นมาแล้วนะ ตรงแรกก็น่าจะเป็นศาลานะ ขวามือผมก็เป็นห้องน้ำนะครับ จะมีโขดหินต่างๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนนะครับไปกราบพระ ไม่รู้ว่าจะมีที่เจ๋งๆไหมนะ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
มาไส
มาแต่ บ้านเล่าสางทอครับ
อยู่ไสบัดนี้
อันนี้ครับ
อยู่ทางไหน
ผมจะมาเล่นอยู่วัดครับพระอาจารย์ครับ
และผมก็ได้เจอกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ พระอาจารย์มีชื่อว่าพระอาจารย์โยนะครับ เป็นเจ้าวาดของวัดที่นี่นะครับ ผมก็ได้พูดคุยกับพระอาจารย์นานมากเลยนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ก็สอนธรรมะผมด้วย แล้วก็ บอกเล่าเรื่องราวของประวัติวัดที่นี่นะ ว่าเป็นมายังไง วัดที่นี่ก็จะมีทั้งหมด3ชั้นนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นศาลาวัดหรือที่รับแขกนะครับ ชั้นที่2ก็จะเป็นเหมือนเป็นศาลาเล็กๆนะ เอาไว้ กราบพระแล้วก็ดูวิวทิวทัศน์นะครับ ชั้นบนสุดเป็นชั้นที่3นะครับ ก็จะเป็นศาลาใหญ่ แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ข้างบนศาลาหลังคาอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเป็น กุฏิพระนะครับ
ดูวิวสิ ภูเขาเยอะมากเลยอยู่นี่คำชะอี มีแต่ที่สวยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นกุฏิพระนะครับ น่าจะเป็นบันไดนะแต่มัน ทรุดโทรมไปแล้ว อ๋อนี่ไง เป็นพระพุทธรูปนะครับ แต่วิวตรงนี้สวยมากเห็นภูเขาแบบว้าว โอ้เริ่มสูงแล้วไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อนะครับ ถ้ำนกแอก ปีพ.ศ. 2494 ถึง 2497 นะครับ อยู่ 3 ปีนะครับ อยู่นี่ แต่ก่อนก็จะเป็นเพิงไม้นะ แต่ตอนนี้บูรณะใหม่เป็นอิฐแล้วเป็นหินแล้วนะครับ ข้างบนนี่ก็น่าจะสร้างศาลาอีกนะครับ แต่ยังได้แค่เสาอยู่เลย ก็ต้องรอ สร้างไปเรื่อยนะครับ ก้อนหินที่หลวงตาเหยียบขึ้น ศาลานะกุฏิ โอ้
และนี่ก็คือกุฏิของหลวงตามหาบัวนะครับ ครั้งที่หลวงตามาจำพรรษาอยู่ที่วัด ถ้ำนกแอ่นนะครับ และก็จะมี รูปปั้นจำลองของหลวงตามหาบัวนะครับ เป็น เหมือนประมาณหุ่นขี้ผึ้งครับ
ขออนุญาตเด้อครับ นี่เป็นรูปเสมือน โอเคครับอันนี้คือกุฏิของ หลวงตามหาบัวเลยนะครับ ถัดมานี่ก็เป็นศาลาข้างบนนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ มาดูวิวนะ บนนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ อยู่ข้างบน หลังคาอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมี รูปขนาดกลางนะครับ อยู่ข้างหน้าเลย นี่นะครับ เราก็จะมองเห็นทิวทัศน์ ว้าว สวยมากเลย ธรรมชาติมากเลยนะคำชะอี สวยจัง เราขึ้นมาสูงมากเลยนะ ครับแล้วเราก็ออกมาจากศาลาแล้วนะครับ แล้วก็เดินถัดมาทางซ้ายมือนะครับ ก็จะมีแท้งน้ำมีกุฏิอยู่ข้างล่าง ไปนี่ก็น่าจะเป็นถ้ำนะครับ ที่พระอาจารย์เพิ่นบอกไว้ ตอนนี้ผมแบบ ลืมเอารองเท้ามาด้วย รองเท้าอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะมาสำรวจดูนะครับ แต่ตรงนี้เป็นทางตันนะ ที่จริงทางมันอยู่นู่น มาสำรวจก่อนนะ ก็มีเสาแบบจะสร้างเหมือนกุฏินะ แต่สร้างไม่สำเร็จ ก็น่าจะปัจจัยยังไม่พอนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลา ว้าว อีการ้องละ โอ้นี่คือป่าจ๋าเลยนะ ตอนนี้เราเข้ามาป่าจ๋าๆเลยนะครับ
และในตอนนี้เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับผมนะครับผมเดินทางมาลึกมากเลยดีที่หลวงพี่มาเตือนผมนะครับว่าทางนี้ไม่ใช่ทางลง
อ้าวครับ อันนี้ไปทางชาวบ้าน เกือบผมหลงป่า เอ้ยไม่มีทางเลยนะครับ อ๋อ มันก็เลยไม่ชัดเนาะครับ ทางมันไม่ชัดเนาะครับ ลงไปเลยป่ะครับ
ลงไปเลยครับแล้วเดี๋ยวก็ มันจะวนกลับไปที่ศาลาที่โยมขึ้นมา
ทางนู่นป่ะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห ไปแล้วครับเกือบหลงป่าแล้วเมื่อกี้ ดีที่หลวงพี่มา เตือนเรา อ๋อเป็นทางอยู่ อันนี้ก็ไปได้นะ มา คือเสี่ยงกับน้ำมากเลยนะครับ โคตรบูเลย มันจะบูไม่บูวะ ไปเรื่อยครับเรา ไม่รู้ถูกทางไหม โอเคน่าจะได้อยู่ ตอนนี้คือตีนเปล่าเลยนะทุกคน เราจะลงไปถ้ำกัน เฮ้ยมันยังพอได้อยู่ เฮ้ยเด็ก โอ้ ภาษาบ้านผมก็เรียกว่าหินแห่นะมันจะมีเม็ดแหลมๆอยู่นะครับ เจ็บอยู่ ตะไคร่น้ำด้วยโอ้โห เฮ้ยพอไปได้อยู่ครับ พอไปได้อยู่ระวังระวัง นี่คือวัดป่านะ แล้วก็จะมี อีกกุฏิหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ โอเคโอเคโอเค เราเดิน เร็วไม่ได้เราวิ่งไม่ได้นะ เพราะว่าหนักกล้องหนักกระเป๋าด้วยแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้ามา ต้องระวังมากๆใหม่จังเลย อูสะอาดสะอ้านมากเลยกุฏินี้ ดูดิ แต่ไม่มีไฟมีไฟมาถึงด้วย มีทางเข้าห้องน้ำ อย่างดีเลยนะ อ้าว ใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่ใช่ใช่ โอเคครับเราเกือบหลงป่านะ มาทางนี้ก็จะเป็นพระนะครับ คือลับไหม ลับมากเลยนะ ผมพามาลับมากเลยนะ คนส่วนน้อย ที่รู้จักสถานที่นี้นะ เราก็จะเดินมา ในป่า ลึกพอสมควรนะครับ ก็ จะเป็น เจดีย์พญานาคเหรอ ไม่รู้อ่ะ เมฆสีทองเกิดมาเยอะเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมเห็นอะไร ขยับด้วยใน นี้เป็นน้ำด้วยนะ โอ้ขนลุกเลย นี่น่าจะเป็นเจดีย์พญานาคนะครับ ไม่รู้สิ หมดนี่ก็ทางตันแล้วนะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นฐานพระใหญ่ เป็นฐานพระพุทธรูปอีกทีหนึ่ง โอเค โอ้ อากาศก็ครึ้มๆนะ ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว แดดไม่มีเลย ป่าจ๋าๆเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินออกไป มีแอ่งน้ำพญานาคด้วย โอ้ ที่จริงก็ เป็นแอ่ง ธรรมชาตินะ เฮ้ยอันนี้คือ อุ้ย โอ้ย ลึกมากเลยทุกคน เฮ้ยมันลึกมากเลยนะ ขออนุญาตเด้อครับ เนี่ยผมตกเด้อ ตกไปขึ้นมาได้เลยนี่ โอ้มันเป็นซอกหินอะ อือหือ โอ้เป็นซอกหิน ไหนทางเข้าอยู่นู่นเกือบผมโดดแล้วไง คือลึกลับมากเลยอยู่นี่นะ เป็นหน้าผา เหมือนจะเป็นหน้าผานะ มันจะเป็นหินแยกลงไป โอ้ เมื่อกี้ไม่รู้ทางนี้น่ากลัวมากเลย ดูดิสูงมาก ลึกมาก ว้าว ว้าว ไปนะเด้อครับ ขออนุญาตไปหน่อยนะครับ โหเราก็โผล่มาตรงนี้นะ ว้าวเฮ้ย กางเต็นท์ได้เลยนี่ อย่าบอกนะว่าตรงนี้เป็นหน้าผาอีก โอ้โห เป็นหน้าผาทางขึ้นมาครับ ตรงนั้นก็เป็นซอกหินนะ โอเค นี่ไงพระพุทธรูปที่เราเห็นนะ แล้วเราก็ได้มาถึงแล้วมาครับ มากราบกัน สาธุเด้อครับ ไหนมาหอนแล้ว นี่ผมก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวภูเขาลึกลับอีกแล้วนะครับเป็นวัดลึกลับนะครับ อยู่นี่เป็นวัดป่าเหมือนกันนะ อุ้ยมันเป็นซอก ถ้ำน่ากลัวอย่างเลย ดูดิ เฮ้ยทางตันปะนี่ อ๋อไม่ตัน อุ้ย แอบขนลุกอยู่นะครับนี่ ที่มันน่ากลัวด้วย ก็มีความเชื่อพญานาคด้วยนะ เป็นซอกหินลึกๆ ยอดเลยเอาเรื่องเนาะ เนี่ยมันเป็นซอกหินอยู่ข้างในอ่ะ ที่จริงก็น่าจะเป็นหินแตกนะ หินแตกตามธรรมชาติ แต่คือแบบ มาสร้างรูปปั้นพญานาคไว้ก็ น่าจะมีนะครับ เราต้องค่อยๆเดินนะ โอเค ลงไปก็ได้นะ โอเคแล้วก็ถึง ศาลาแล้ว ว้าว และทริปนี้ผมก็พาทุกคนไปดูวัดสวยๆกันแล้วนะครับอยู่ที่คำชะอีก็ คลิป หน้าก็ฝากติดตามด้วยนะครับไม่รู้ว่าผมจะไปไหนเหมือนกันแล้วแต่อารมณ์ในช่วงนั้นเลยนะว่าผมจะตัดสินใจไปที่ไหนตอนไหนยังไงโอเคครับก็ ไปครับบ๊ายบายครับเราเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน